สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada จะมานำเสนอนะครับหุ้นไทยบ่ายนะ หุ้นไทยบ่ายของวันที่สามสิบนะครับสามสิบ เดือน พฤษภาคมนะครับวันที่ห้านะครับสิ้นเดือนแล้วนะครับเนี่ยอีกวันที่สามสิบเอ็ดวันเดียวเองอ่าสามเดือนสิ้นเดือน สิ้นเดือนเนี่ยมีใคร รู้สึกว่า ห่อเหี่ยวไหม จิตใจห่อเหี่ยวไหม เพราะว่าไม่ได้ผ่านสิ้นเดือนแบบที่เคยผ่านมานานแล้วประมาณนี้ ทั้ง ถ้า ถ้าถ้าถ้าเกิดห่อเหี่ยวก็คิดว่าดีดีกว่าเนาะ ดีกว่า มันได้รับเงินมาแล้วถึงมันจะหมดก็ช่างไปช่างมันเถอะ เราเริ่มต้นใหม่นะครับประมาณนี้นะสู้สู้สู้นะครับเข้าใจอยู่ โอ้แต่ก่อนไอ อาจารย์เคยทำงานนะเงินเดือนสองพันห้าร้อยสิบเก้านะ สองพันห้าร้อยสิบเก้าเงินเดือน สี่พัน นะ เงินเดือน สี่พัน ตอนนั้น เงินเดือน สี่พัน เงินเดือนออกวันแรกโอ้โหเหลือเยอะเลย เหลือเยอะมากเลยมันมันมีความรู้สึกว่าเหลือเยอะนะอืมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรซื้ออะไรก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย ซื้อหม้อหุงข้าว อันดับแรกซื้อหม้อหุงข้าวหมายถึงว่า สมัยก่อนอยู่กรุงเทพนะ ซื้อหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวไม่ใช่หม้อหุงข้าวแบบนี้นะ หม้อหุงข้าวแบบที่มันเป็นไส้แบบขดขดงองอ อ่าแบบขดขดงองอ ถ้าลืมก็คือไส้ไหม้ว่างั้นแต่ไส้ขาด ไส้ไฟฟ้านะที่มันเป็นขดๆนะใครทันไหมยุคนั้นเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วล่ะ คนรุ่นใหม่นึกภาพไม่ออกแล้วว่าเป็นยังไงประมาณนี้นะครับอ่ะเราไปชมนะครับรอบ บ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายนะ มีอะไรบ้างนะครับมังอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะครับ ค่ารถเมล์ก็ห้าสิบสตางค์นะตอนนั้น ตอนที่ขึ้นตอนนั้นค่ารถเมล์ห้าสิบสตางค์เอง เงินสลึงก็มีค่าแต่ก่อนนั้นเงินห้าสิบสตางค์นะอ่า เดี๋ยวนี้สิบกว่าบาทแล้วมั้งเข้ากรุงเทพที ไม่มันไม่ค่อยได้ขึ้นรถขสมกเท่าไหร่ ส่วนมากจะขึ้นแต่ เอ็ม ที อาร์ เอ็ม อาร์ ที อะไรพวกนี้อืม รถไฟฟ้ารถไฟฟ้าใต้ดินอะไรเงี้ยประมาณนั้น อ่า ครับอ่ะมาชมกันเลย อ่าครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับรอบบ่ายนะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เน้นที่เก้ากับศูนย์นะ ส่วนเด่นบนก็เหมือนกันเก้าศูนย์หนึ่งบนนะครับ วิ่งรูดเก้านะลองศูนย์นะครับชุดวินห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับใครจะเติมจะต่อจะตัดก็ตามใจนะครับ สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหก เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดเก้าเก้าแปดนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ หนึ่งหนึ่งสี่เอาไม่ใช่เนาะมันต้องศูนย์เป็นหลักลืมไป สี่ศูนย์ ห้าศูนย์อ่าใช่ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์อ่าเอา แปดศูนย์อ่าตามนี้นะครับ ให้หมดแล้วนะตัวรองมีอะไร ตัวรองมีหนึ่งนะครับหนึ่งใครชอบหนึ่งก็ จัดไปนะครับ ครับ ตามนี้ตามนี้เลยตามนี้เลย หุ้นไทย บ่ายนะครับหุ้นไทยบ่าย อืมตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นไปหุ้นไทยบ่ายนะครับ รอบเช้าหลุดนะ รอบเช้าหลุดเลย หุ้นเปิดหุ้นเปิดกับหุ้นปิดอันไหนเสี่ยงกว่ากัน อ่า หุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่าย ก็มีความเสี่ยงกันหมดนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ามีกี่ step เดี๋ยวดูก่อน อืมลืม จืบ step ที่หนึ่งวินนะครับใครชอบวิน step ที่สอง เจาะ step ที่สามวิ่งลูดนะครับเลือกเอานะครับเอาอันใดอันหนึ่งนะ หุ้นไทยบ่ายนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะ นอกจากจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาถึงถ่ายทอดสดไม่ได้ประมาณนี้นะครับ เช่นเน็ตไม่มาหนึ่งสองมีเรื่องมีราวกัน <laughs> อันนี้ตัดออกไปคงไม่มี ประมาณนี้นะครับจดไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเสียงเปลี่ยนเลยนะเนี่ย เป็นหวัดร้องเพลงมากเกินไป อืม ร้องเพลงมากเกินไป อ่า อ่าโอเคเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ